สวัสดีครับ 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 สวัสดี เนาะตื่นอะไรดึกดื่นเที่ยงคืนฮะ ใครบอกให้ตื่น หืม ตีหนึ่งตื่นขึ้นมาทำไม ตื่นขึ้นมาทำไมครับ ตื่นขึ้นมาทำไม แล้วก็ไม่นอนเลย ถึงเช้าเลย ไม่นอนเลย ดูตาแม่ด้วยตอนนี้ดูตาแม่สิ เป็นแพนด้าหรือเปล่าดิเป็นแพนด้าหรือเปล่านี่ ยิ้มอีกอีนี่เนี่ยอีนี่เนี่ย <laughs> ตาแม่เป็นแพนด้าหรือเปล่า หืม นายใบบุญ ทำไมนายไม่นอน นายตื่นมาทำไมตีหนึ่งทุกคืนเลย นายตื่นขึ้นมาทำไม ฮะ นายตื่นขึ้นมาทำไมตีหนึ่ง ฮะ แม่อยากถามตื่นขึ้นมานะตื่นมาทำไมครับ ตื่นมาบ่นครับ ตื่นมากลับตัวครับตีหนึ่งนี่นะ ตื่นมาออกกำลังกายครับ นี่นะ นี่นะ ไม่ไม่จะกินโทรศัพท์ได้ยังไง จะกินโทรศัพท์ได้ยังไง กินโทรศัพท์ได้ยังไง ฮะ มันไม่อร่อยหรอกลูกโทรศัพท์มันไม่ใช่อาหารหลัก <laughs> มันไม่ใช่อาหารหลักเข้าใจไหม บาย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 